ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงโค้งสุดท้ายที่มีการลงคะแนนเลือกตั้งนายกเทศบาลเมืองเลยในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ แต่ละชุมชนในเขตเทศบาลคึกคัก หัวคะแนนของแต่ละฝ่ายต่างเดินหารายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง พร้อมกับให้สัญญาค่าเดินทางไปเลือกตั้ง และบางกลุ่มก็ได้แจกจ่ายไปแล้วหัวละ สามร้อย บาท ลือสะพัดทั้งเมือง แต่ละชุมชนต่างก็ได้รับเงินกันทั่วหน้า ชาวบ้านต่างรับทราบทั้งเมือง มีแต่กกต.ไม่ทราบ หลังจากมีกระแสข่าวลือสะพัดว่ามีการแจกเงินค่าหัวรายละ สามร้อย บาท ผู้สื่อข่าวก็ไปขอสัมภาษณ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเลย บอกว่ายังไม่ให้สัมภาษณ์เนื่องจากติดภารกิจเดินสายรณรงค์การเลือกตั้ง สุดทึ่งพบนายสนธิโพธิอายุ หกสิบ ปี รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลับ อำเภอโพธิ์ทอง ที่ปีนต้นตาลสูงกว่า สิบ เมตรด้วยมือเปล่า แล้วตัดทลายตาลที่อ่อนนำลงมายังพื้นด้านล่าง จากนั้นโรยตัวลงมาจากต้นตาลด้วยเชือกที่ผูกไว้กับต้นตาลเหมือนคอมมานโด เพื่อมาช่วยครอบครัวทำการเฉาะลูกตาลนำมาใส่ถุงจำหน่ายนายสนธิเล่าให้ฟังว่าเป็นรองประธานสภาอบต.บางพลับ มีอาชีพเก็บลูกตาลสดจากต้นลงมาเฉาะขาย สร้างรายได้มานานกว่า สี่สิบ ปี เป็นอาชีพที่ต้องอาศัยความชำนาญใจกล้าท้าทายความสูง แต่ละวันก็จะออกไปปีนต้นตาลตามทุ่งนาที่ได้ตกลงเช่าไว้กับเจ้าของนา ในราคา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทต่อต้นต่อปีจำนวนกว่า หนึ่งพัน ต้น หากเดินทางมาเที่ยวไหว้พระนอนที่วัดขุนอินทรประมูล เชิญแวะเวียนมาอุดหนุนตาลเฉาะร้านน้องแพรวตาลเฉาะและผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากตาลทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา นายชวรัตน์เกิดทองนายกอบต.ทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมคณะร่วมเวียนเทียนเนื่องในกิจกรรมวันวิสาขบูชาตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีทางพระพุทธศาสนาซึ่งทางอบต.ทับใต้ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมขึ้นมาก่อนเพราะเป็นหนึ่งในวัดโครงการประชารัฐที่ประกอบด้วยวัดทุ่งยาววัดทับใต้วัดห้วยมงคลวัดเขานกกระจิบซึ่งวัดทั้งหมดนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลทับใต้ที่จะต้องหมุนเวียนกันจัดกิจกรรมทางศาสนาให้ได้ครบทุกวัด สมาพันธ์ไทยพุทธนราธิวาสจัดกิจกรรมประเพณีกวนข้าวมธุปายาสหรือข้าวทิพย์ถวายเป็นพระพุทธบูชาวันวิสาขบูชาณวัดพุทธมณฑลจังหวัดนราธิวาสหรือวัดเขากงโดยนายภูมิศักดิ์ชูเย็นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานเพื่ออนุรักษ์ประเพณีและศิลปะที่บรรพบุรุษสร้างไว้เป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานเยาวชนคนรุ่นหลังได้สืบทอดกันต่อไปผอ.กรีฑาแดงดีรองประธานสมาพันธ์ไทยพุทธบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นการออกโรงทานครั้งใหญ่และมีกิจกรรมประเพณีกวนข้าวมธุปายาสหรือข้าวทิพย์เราจัดขึ้นครั้งแรกในรอบ หก ปี ลักษณะการกวนข้าวมธุปายาสก็มีลักษณะเหมือนกับการกวนอาซูลอของชาวพี่น้องมุสลิมคือต้องใช้เวลากวนเกือบ แปด ชั่วโมงเด็กที่จะมากวนข้าวได้ก็ต้องเป็นเด็กสาวบริสุทธิ์ สิบสอง คนแต่งชุดขาวห่มขาวมาร่วมในพิธีกวนก่อนหลังจากนั้นถึงจะให้พี่น้องชาวพุทธมากวนอีกทีจนเสร็จ
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ